สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AOMSENSEI Channel ที่จะให้สาระความรู้และความบันเทิงกับคุณ เพราะเกมให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ สำหรับเรื่องราววันนี้นะครับผมที่อาจารย์โอมจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับ นั่นก็คือ Placebo Effect ถุงน้ำแกงแห่งยุคสงครามโลก หากเพื่อนๆได้เล่นเกมหรือดูสตรีมเกม Resident Evil Village หรือ Resident Evil ในภาคที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ ตัวละครอีธานหรือตัวเอกของเกมนะครับผมจะมีการใช้ยาฟื้นพลังอย่างตัวถุงน้ำแกงนะครับ เรียกตามแบบฉบับของ SRK นะครับ หรือว่าจะเรียกน้ำป้าเชงตามแบบฉบับของ BRF ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่ เอาเป็นว่ามันคือไอเทมฟื้นพลังที่มหัศจรรย์ครับที่ไม่ว่าจะมือขาด โดนกัด หรือได้รับบาดเจ็บในรูปแบบใดก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปลิดทิ้ง
โอ้โหแล้วมือด้วน <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ถามจริง โอ้โห ไม่ได้อ่านสรรพคุณข้างขวด มีคุณสมบัติเป็นกาวยุหูด้วยเหรอ
เชื่อหรือไม่ครับว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เคยมียาที่ไม่ว่าจะเป็นอาการใดๆ ก็สามารถที่จะทำให้หายได้เช่นกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังพร้อมๆกันครับ ครั้งหนึ่งในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องจากการสู้รบกันอย่างยาวนานนะครับทำให้อัตราทหารบาดเจ็บเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก จนทำให้มอร์ฟีนที่ใช้เป็นยาระงับปวดในสมัยนั้น ไม่เพียงพอต่อจำนวนทหารที่ได้รับบาดเจ็บครับนายแพทย์บีเชอร์ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงหลอกผู้ป่วยว่าจะฉีดยาระงับปวดที่มีอาการแรงขึ้นกว่าเดิม แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ฉีดลงไปนั้นเป็นเพียงแค่น้ำเกลือธรรมดาธรรมดาเท่านั้นครับ แต่กลับได้ผลอย่างมหัศจรรย์ เนื่องจากทหารที่ได้รับน้ำเกลือเหล่านั้นนะครับ ตอบกลับมาว่าอาการปวดของพวกเขาลดลงจนน่าตกใจ แน่นอนครับว่าน้ำเกลือหรือยาหลอกนะครับหรือ placebo effect นี้ไม่สามารถที่จะต่อแขนต่อขาได้ เหมือนอย่างตัวเอกในเกม Resident Evil อย่าง Ethan Winters ทำ แต่มันก็ให้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ ปัจจุบันนะครับก็มีการนำ placebo effect นะครับมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆ มากมายครับ อาทิเช่น โรคที่เกิดจากอาการป่วยทางจิต ซึ่งผู้ป่วยไม่รู้ตัว โดยแพทย์นะครับผมก็จะหลอกกับผู้ป่วยว่ายาที่ให้เนี่ยเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่เม็ดแป้งธรรมดาธรรมดาเท่านั้นครับ และสุดท้ายนะครับผมร้อยละ 75% นะครับของผู้ป่วยที่ได้รับ placebo effect หรือยาหลอกเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นอย่างน่าตกใจครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ placebo effect ถุงน้ำแกงของยุคสงครามโลกในวันนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับผมจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับนี่แหละฮะสาระดีๆที่อาจารย์โอมนำมาให้เพราะเกมให้มากกว่าที่คุณคิดครับผม สำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอให้หน่อยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆต่อไปของช่อง AOMSENSEI ในอนาคตนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์โอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ